ค่ะสวัสดีนะคะพอดีว่ามีแฟนเพจนะคะที่ติดตามการทำคณิตศิลป์นะคะได้ส่งรูปภาพมาให้ดูว่าเออพอจะมีคลิป การลากเส้นเอ่อลายแบบนี้หรือไม่นะคะลายตามนี้นะคะ ขอบคุณแฟนเพจมากเลยค่ะ สัญญาว่าจะทำคลิปส่งให้ตอนเย็นเนาะผ่านมาหลายวันเลยทีเดียวต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะสังเกตนะคะว่าลายที่ให้นะคะมันจะเป็นเหมือนลายปิดนะคะมันจะเป็นเอ่อเราจะใช้วิธีการลากเส้นเหมือนลายพื้นฐานวงกลมอะค่ะที่มันเป็นเส้นขอบ นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้เวลา เออเราเริ่มนะคะอันนี้ขออนุญาตเอาเป็นจุดแรกนะกันเนาะเพราะว่าสังเกตว่ารูปตรงนี้ค่ะเส้นก็ไม่ชนกันนะคะถ้าอยากให้มันเอ่อถ้าอยากให้เส้นชนกันนะคะเราก็เริ่มจุดกลางเลยนะคะแล้วก็วนสุดท้ายมาที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งจะได้สวยจะได้ไม่มีช่องว่างนะคะ เวลาเราเริ่มนะคะก็ เอ่อคือส่วนตัวนะคะลองดูสองแบบนะคะก็คือ สังเกตว่า เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงสังเกตว่าช่องนี้ค่ะ รอยนะคะมันจะมีระยะห่างของ ของดอกใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยถ้าเราใช้ อย่างเงี้ยค่ะไม่ให้มีรอยดอกมากเกินไปเนี่ยแต่มันจะทำให้เส้นขอบของของดอกค่ะเป็นดอกเล็กดังนั้นก็จึงต้องขยายใหญ่หน่อยนะคะขยับมา ประมาณนี้นะคะ ประมาณกลางๆเหลื่อมๆมาเหมือนแบ่ง แบ่งช่วงดอกอะค่ะเป็นประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะคะโดยประมาณเศษหนึ่งส่วนสามแล้วก็ เราก็เลือกเออขอโทษค่ะแบ่งดอกอะค่ะ ประมาณว่าแบ่งเอ่อดอก ช่วงดอกนะคะประมาณสักสามส่วนประมาณนี้ค่ะ ประมาณสามส่วน นี่ค่ะ ช่วงเส้นนี้นี่แบ่งครึ่งเนาะนี่ค่ะ เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนที่สอง ส่วนที่สาม เราก็ประมาณสัก สองนะคะเกือบสองนะคะกำลังสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองลากกันนะคะลากแบบนี้นะคะเส้นแรกก็เริ่มจากจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่หนึ่งเนาะแล้วก็ลาก มากะประมาณนี้ เส้นต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะขยับเส้นต่อไปทับมา จุดที่สอง จุดที่สาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจน ทุกสุดอ้อมหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน โดยเวลาเราลากจุดอะค่ะ เอ่อ พอดีว่า ส่วนตัวเห็นต้นแบบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นแบบเหมือนจะเป็นจุดอีกแบบหนึ่งส่วนตัวก็เลยลองทำ จุดแบบใกล้ๆดูนะคะ น่าจะเพิ่มความสวยได้นะคะ ก็อาจจะคล้ายๆนะคะ เพราะว่า เอ่อ การวาดความโค้งองศาระยะห่างของจุดนะคะ จะมีผลต่อดอกนะคะ เนี่ยเริ่มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอเค สังเกตนะคะว่าความโค้งตรงนี้เห็นไหมคะ ความโค้งตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็จะเหมือนกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ละ อ่ะ ต่อกันเลยนะคะ โอเค ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่า ดอกก็เริ่มจะ มีลวดลายนะคะ ซึ่งจากแฟนเพจที่สอบถามมานะคะ อันนี้น้องได้นำไปประยุกต์ใช้เส้นด้ายนะคะ ใช้เส้นด้าย ซึ่งโดยส่วนตัวที่เวลาใช้เส้นด้ายอะค่ะ เอ่อ เราก็จะมีวิธีการเย็บอีกอย่างเนาะข้างหลังเพื่อไม่ให้เส้นมันเหมือนกับไม่ให้เส้นเปลือง เอ่อ อะไรเอ่ย นะคะ เราจะลากนะคะ ก็จะเป็นการปักเข็มนะคะ ซึ่งเวลาเราใช้เข็มเนี่ยส่วนใหญ่ที่ส่วนตัวใช้เนี่ยก็จะใช้เข็ม เขาเรียกว่าเข็มก้นทองเนาะ ซึ่งจะเป็นเข็มด้ามใหญ่นิดนึงรูใหญ่นะคะ ส่วนด้ายนะคะก็จะเป็นด้ายถัก โครเชต์ค่ะ ที่ส่วนตัวใช้ก็จะเป็นด้ายวีนัสอะไรแบบนะคะ ซึ่งด้ายเขาจะมีความคงทนนะคะ และแบบสีสดสวยอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่ฟุ้งเนาะ ถ้าเป็นไหมพรมเนี่ยเส้นมันจะใหญ่นะคะ ใช้ได้ที่ถักเสื้อค่ะ ถักโครเชต์เป็นด้ายส่วนตัว ชอบด้ายวีนัสนะคะ ก็จะซื้อมาหลายสี โอเค นะคะ เห็นไหมคะ สังเกตนะคะ จากต้นแบบนะคะ เขาจะไม่จุดเดิมแต่เนี้ยค่ะ เราจะมาสิ้นสุดที่จุดสุดท้ายนะคะ นะคะ แต่ถ้าเราดูแล้วมันไม่สวยค่ะ เราก็อย่างเช่นเนี่ยมีรอยห่างใช่ไหมคะ เราก็สามารถนะคะ เอาจุดต่อไปมา ประยุกต์โอ ก็ไม่สวยอยู่ดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ได้เลยค่ะ ถ้าเราเห็นว่าไม่สวยเนี่ยเราสามารถซ่อมแซมหรือแก้อย่างนี้ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เห็นเราเห็นรอยห่างเห็นไหมคะ เห็นรอยห่างเราก็เอาเส้นนี้มา ซึ่งอันนี้ค่ะเราสามารถ ประยุกต์และทำต่อเนื่องได้นะคะอย่างเช่นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าลาย ระยะห่างไป คงต้องเอาเส้นจุดใหม่ไว้ทับ นะอย่างนี้ได้นะคะ คือเวลาเราสามารถทำอะค่ะเราสามารถประยุกต์ได้ถ้าตรงไหนมันมันเราอยากให้มีความเอ่อซอฟต์หรือมีองศามากขึ้นเราก็สามารถเอาเส้นมาประยุกต์เพิ่มเติมได้ ลายนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ